เพราะฉะนั้นในดินทั่วไปมันมีไมคอร์ไรซาอยู่แล้ว แต่มันไม่ค่อยเจริญเติบโต เพราะมันขาดตัวอะมิโน ซึ่งจากงานวิจัยที่เรามีแล้วนะครับ ตัวใดก็ตามสารพืชใดก็ตามนะครับ ที่มีเชื้อไมคอร์ไรซาอยู่และใส่สาร biostimulant เข้าไปนะครับ จะสามารถดูดซึมนะครับกินอาหารได้มากกว่า 30% ถ้าไม่มีจุลินทรีย์คอยที่จะ
ครับ
balance นะครับทำให้ดินมันอยู่ในสภาพที่สมดุลได้เนี่ย
ครับ
จะลำบากในการปลูกพืชมากๆเลย
โอ้เมื่อกี้ผม ที่จะถามพี่เก้เรื่องเชื้อราตัวหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้ผมลองแอบไปดึงอ้อยในแปลงทดลองของพี่เก้แล้วมันดึงไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยดึงหญ้าบริเวณโคนต้นมานะครับ แล้วก็หญ้าเพียบเลยนะครับรากของหญ้าเนี่ยเพียบเลยโอ้โหแตกดีมากแต่ประเด็นคือผมจะถามพี่เก้ว่า ไอ้เจ้าไมโครไรซาที่พี่เก้เคยอธิบายให้ผมฟังไว้เนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนของรากพืชไอ้รากหญ้าตรงนี้ครับพี่
ก็ หลักๆก็คือว่าตัวไมคอร์ไรซานะครับ มันก็จะเกาะอยู่ที่บริเวณรอบนอกของเปลือกของราก
ครับ บนไอ้ตรงขาวๆเนี่ยนะครับหรือว่าตรง
บริเวณผนังเซลล์ใช่ครับขาวๆเล็กๆเนี่ยครับที่สีขาวๆรอบๆทั้งหมดเลย ทุกๆ จุดรอบรากเนี่ยคือจะเป็นเชื้อไมคอร์ไรซาหมดเลย
อ๋อที่มันขาวๆด้วยนะครับพี่
ใช่ครับ นะครับลองคิดดูนะนี่ขนาดหญ้าเนี่ยยังมีเชื้อขนาดนี้นะถ้าอ้อยจะขนาดไหนนะ
โอ้โห
<laughs> เนี่ยนะครับเนี่ย
โหแล้วหญ้าแปลง
ถ้าซูมเข้าไปนะเราจะเห็นเลยว่าจะเป็นเชื้อราเกาะอยู่บริเวณพอบอกเชื้อราไม่อย่าตกใจนะครับมันไม่ใช่อันตรายนะเชื้อรานี่ราดีนะครับ
ครับ
นะครับ โอเคไหมฮะคราวนี้ พอมีเชื้อไมคอร์ไรซาแล้วสิ่งที่ตามมาคือว่าสังเกตดูว่าดูแปลงนี้นะครับ
ครับ
พืชที่ออกมาเนี่ยมันจะเจริญเติบโตดีมากและรากเยอะมาก
ใช่ โอ้โหและรากฝอยนี่อย่างที่พี่เก้บอกว่าถ้ารากฝอยออกเยอะนี่แสดงว่าตรงเนี้ยอุดมสมบูรณ์
ใช่ไหมฮะ ใช่
โอ้โหแบบแตก
นะครับ นะฮะ ที่เราต้องใช้เชื้อไมคอร์ไรซาในเรื่องของการทำ biostimulant ก็เพราะว่าตัวไมคอร์ไรซาตัวนี้นะครับมันช่วยในเรื่องของการทำดูดกินอาหารกินน้ำจากดินนะครับถ้าภาษาอังกฤษคือ
ครับ
uptake นะฮะการ uptake ธาตุอาหารต่างๆเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีปริมาณรากเยอะพื้นที่ผิวเยอะ การดูดกินน้ำต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีแร่ธาตุอยู่ด้วยนะก็จะดูดซึมเข้าไปได้มากขึ้น
โหดูดิเขียวปึ๊ดเลยเห็นไหมดูซึมดีเลย
นี่นะครับ นี่ฮะ นี่คือไมคอร์ไรซา นะฮะ
ทีนี้นอกจากนี้นะครับพี่เก้ ไอ้ตรงนี้ทำไม เจ้าไมคอร์ไรซาตรงนี้นะครับเราสามารถ ช่วยให้มันแบบกินเขาเรียกว่าอะไรนะครับเจริญเติบโตได้ดีทำได้ไหมครับพี่
ทำได้แต่งี้ก่อนอื่นก่อนคือว่าจริงๆแล้วไมคอร์ไรซาเนี่ยมันมีอยู่ในดินอยู่แล้วแต่ในปริมาณที่ไม่เยอะมากมันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมหลายๆอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารสำคัญมาก
อืม ครับ ครับ
คราวนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่า เราจะทำยังไงให้เชื้อไมคอร์ไรซาให้มันอยู่ในดินให้เยอะที่สุดแล้วเพื่อไปเกาะที่ราก
ครับ ครับ
เราก็ต้องให้อาหารมัน
อ่า
ซึ่งอาหารของไมคอร์ไรซาที่มันชอบมากที่สุดเลยคือกรดอะมิโน
กรดอะมิโนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเพราะว่าอะมิโนเนี่ยคือไนโตรเจนถูกไหม
ครับ
ตัวไนโตรเจนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเจอไนโตรเจนปุ๊บมันจะรีบกินทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นอาหารอันโอชะเลย
อ่า ครับ
หากินยากนะครับพอกินเสร็จแล้วมันก็ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในดินทั่วไปมันมีไมคอร์ไรซาอยู่แล้วแต่มันไม่ค่อยเจริญเติบโตเพราะมันขาดตัวอะมิโน
อ๋อแล้วยิ่งมาเวลาแบบเกษตรกรเดี๋ยวนี้นะครับไม่เวลาปลูกพืชเศรษฐกิจอะแทบทุกแปลงเลยใช้ยาฆ่าหญ้า
โอ้นั่นแหละยิ่งยากเลยครับเชื้อราก็ตาย
ทำลายเชื้อไมคอร์ไรซาตัวนี้ไหมครับ
ใช่ ใช่ทำลายแน่นอนเลยครับ
อืมแล้วทีนี้พี่เก้
นะครับแล้วก็
กรดอะมิโนเนี่ยช่วยในเรื่องของทำให้เชื้อไมคอร์ไรซาเนี่ยเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็จะเพิ่มจำนวน เจ้าตัวเชื้อเนี่ยเยอะขึ้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับให้ขยายพันธุ์ให้เยอะขึ้นแล้วเกาะเข้าไป
แล้วผมถามนิดนึงครับ คือ ถึงแม้พี่เก้จะบอกว่าเจ้าเชื้อไมคอร์ไรซาเนี่ยเป็นเชื้อดีแต่สำหรับตัวผมเนี่ย ถ้ากรณีที่ในดินผืนเนี้ย เรามีเติมกรดอะมิโนให้มันไปเรื่อยจนมันแพร่พันธุ์ซะเยอะขึ้นมากๆเลยมันจะส่งผลเสียกับดินหรือพืชไหมครับพี่เก้
ครับ อ๋อไม่มีทางเลยครับเพราะว่าพอเราเพิ่มตัวเชื้อไมคอร์ไรซาขึ้นไปนะครับ
ครับ
ในหลักการทฤษฎีของดินก็คือว่าตัวดินเองเนี่ยมันจะควบคุมอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนต่อไนโตรเจนอยู่ที่ประมาณ 24-30 นั่นหมายถึงว่าจะมีคาร์บอนอยู่ประมาณ
ครับ
24 เท่าเทียบกับตัวไนโตรเจน
ครับ
นะครับดังนั้น ตัวจุลินทรีย์ตัวเชื้อราต่างๆเนี่ยมันจะโดนควบคุมด้วยกระบวนการธรรมชาติของมันอยู่แล้วถ้ากรณีที่ตัวไมคอร์ไรซามันเพิ่มปริมาณมากขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับตัวจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปกินเพราะมันคือตัวคาร์บอน นะครับก็คือเซลลูโลสเองครับจุลินทรีย์ไอ้ตัวนี้มันคือแป้งมันคือน้ำตาลอะไรอยู่อย่างนี้ครับจุลินทรีย์ก็กัดกินเข้าไปเพื่อลดระดับลงมาให้มันอยู่ในภาวะที่สมดุลของมันตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม อ๋อ
ดังนั้นถึงบอกว่าการปลูกพืชสำคัญมากคือตัวจุลินทรีย์ในดิน
ครับ
ถ้าไม่มีจุลินทรีย์คอยที่จะ balance นะครับทำให้ดินมันอยู่ในสภาวะที่สมดุลได้เนี่ย
ครับ
จะลำบากในการปลูกพืชมากๆเลย
ถ้าอย่างนี้ผมสรุปได้ไหมครับว่าพี่เก้ว่าการที่จะปลูกพืชให้แข็งแรงรวมถึงสามารถใช้ธาตุอาหารจากดินได้สมบูรณ์แบบเนี่ย
ครับ
นอกจากไมคอร์ไรซาแล้วเนี่ยนะครับก็คือช่วยในเรื่องของทำให้รากใหญ่ท่อรากใหญ่ขึ้นดูดซึมน้ำได้ดีขึ้น
ใช่
การเพิ่มจำนวนรากก็สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าปริมาณจำนวน1รากกับ10รากเนี่ย10รากดูดมากกว่าอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณรากด้วย
ใช่ครับ อันนี้หนักเลยทั้ง
จากที่คุยมาทั้งหมดตรงนี้เราคุยกันมานานแล้วถามว่าถ้าเราจะเพิ่มปริมาณรากเราควรใช้อะไรดีครับคุณกิฟต์
สารไบโอซิมิแลนต์ตัวหนึ่งสาหร่าย
ตัวเดียวพอไหมครับ
ถ้าจำไม่ผิดต้องบวกกับฮิวมิกใช่ไหมครับ
ในอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
5:2เนาะใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชม
5 ต่อ 2สำคัญมาก
5:2ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ไหมใช่
โอเคครับ
จริงๆต้องถามตอบต่อนะว่าใครได้แจกรางวัลนะฮะ
<laughs>
ก็คือสำคัญมากคือว่า ถ้าเราต้องการให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับนอกจากเชื้อไมคอร์ไรซาแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่ในการดูดซึมเนี่ยอาหารดูดซึมน้ำเนี่ยมันมากขึ้น
ครับ
เราต้องเพิ่มปริมาณรากเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้เพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
ซึ่งจากงานวิจัยที่เรามีแล้วนะครับ ตัวใดก็ตามสารพืชใดก็ตามนะครับ ที่มีเชื้อไมคอร์ไรซาอยู่และใส่สาร biostimulant เข้าไปนะครับ จะสามารถดูดซึมนะครับ กินอาหารได้มากกว่า 30%
อืม
นะครับ แล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเพิ่มปริมาณรากได้เนี่ยสำคัญก็คือเราใช้ตัวสาหร่ายเน้นนะครับ ต้องเป็น kelp เท่านั้นนะครับ kelp
เคลใช่ครับไม่ใช่ซีวีดนะ
นะครับ แล้วก็ผสมกับ humic ในอัตราส่วน 5 ต่อ 2 ลดไปที่โคนต้นได้เลยนะครับ
ครับ
รากจะแตกตัวดี แล้วก็อย่าลืมอะมิโนใช่ไหมฮะเป็นเชื้อเป็นอาหารของไมคอร์ไรซาด้วย
ใช่ครับ เป็นอาหาร ครับ
นะครับช่วยเจริญเติบโตได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับผมเนี่ยแหละครับ
ก็โอเคครับถ้ายังไงเดี๋ยว เราเดินชมกันต่อก็อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะมีเรื่องถามพี่เกต่อนะครับแต่เรื่องนี้ผมเคลียร์มากเลยนะครับเพราะว่ารากที่นี่ขนาดคือจริงๆอ่ะเราก็ต้องบอกว่าหญ้าเนี่ย มัน รากมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมตกใจก็คือว่าทุกรากของเขาเนี่ยรากฝอยเขาเยอะมากๆนะครับเลยทีแรกเนี่ยถ้ามาสัก 2-3 คนเนี่ยผมจะขออนุญาตดึงอ้อยขึ้นมาเลยแต่ว่า
อันนี้ถอนไม่ไหว
มันดึงไม่ขึ้นมันดึงไม่ขึ้นจริงๆครับพี่เก
ขอยืนยันครับถ้าถอนขึ้นมานี่ยังไงก็ยกไม่ขึ้นเพราะว่ารากมันจะแผ่กระจายเพราะดินมันนิ่มมาก
โอ้โหดึงไม่ขึ้นครับดึงไม่ขึ้น
นะครับนี่คือแปลงที่เราสมบูรณ์มากเลยแปลงนี้นะ
ครับ
แปลงนี้นะฮะกะอยู่ที่ประมาณ 18-20 ตันต่อไร่
อืมครับ
นะครับโดยที่ลดปริมาณการใช้เคมีลง
ครับ
นะครับแล้วก็มุ่งไปทางอินทรีย์นะครับแล้วก็ biostimulant นะครับ
ได้ครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า
ได้ครับไป
คลิปนี้สนับสนุนโดยแม่ธรณีพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตเพิ่มผลผลิตชีวิตเปลี่ยน